บรรดาพิสุทธิสมณีทั้งหลายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปก็จะขอนำมาปฏิบัติธรของท่านผุ้เท่าที่พูดมาแล้วเมื่อคืนก่อนเอามาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปฏิบัติของท่านผุ้เท่าตอนนี้ผมสนใจมากและก็รักมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพื่อการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็มีความประสงค์อย่างเดียวคือต้องการจุดจบเมื่อมาเปิดดูปฏิปทาของท่านบุเท่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะคิดจะจดจะจำเอาไว้ ทั้งนี้พ่อะไรเพาะว่าเป็นปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติกันในชาตินี้เองในช่วงระยะเวลาใกล้ๆมันไม่ไกลแล้วก็เป็นคนที่เรานึกว่าเราจะมองเห็นหน้ากันได้ไวๆคือตายจากเราไปไม่นานนักจึงเห็นว่าปฏิบัตินี้ไม่น่าจะลำบากคือน่าจะทำกันได้ทุกคน แต่ผมนี่ก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าความปรารถนาของผมนี่มันจะได้เหมือนท่านหรือไม่ได้ก็ไม่ทราบในชีวิตนี้แต่ความจริงใจนรักที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานี่ก็มีความปรารถนาอยู่อย่างเดียวอยากจะให้กิต คำพุทธศาสนามันเสร็จไปจากใจถ้าถ้าบาังเอิญชีวิตนี้ไม่สามารถจะทําได้ก็ตั้งตั้งใจทําชีวิตหน้าต่อไปถ้าขนาดใดที่ลมปราณยังมีอยู่ก็อยขอยึดถือถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบรมครูโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งยึดเอาแนวปฏิบัติทาของท่านพระเท่านี้ปฏิบัติจึงกว่าจะสิ้นชีวิต กิจนั้นจะจบหรือไม่จบก็ตามใจถ้าระยำม,มากมันก็ไม่จบระยำน้อยก็อาจจะจบก้าวเรื่องของท่านมาพูดกันใหม่เรื่องก่าวเล่าใหม่ให้ขึ้นต้นว่าพระพุทธโอวาทเป็นโอวาทอันสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระจอมตายบอกว่าเพื่อการจบกิจตอนนี้แล้วท่านหลายผมพอใจติดใจเหลือเกินคำว่าจบกิจ แต่ถือว่าเป็นอวาตสุดท้ายตามมติกเท่นกล่าวว่าทรงมอบให้ท่นานมหาโมคคัลลานะมาสอนแทนท่านและท่นะานมหาโมคคัลลานะกับโปรโดนับตรัสมาโดยกล่าวว่าสมเด็จพระสัมม,สม,ม,สมาสัมพุทธเจ้าให้มาสอนแทนเวลานัน้นเป็นเวลา9นาฬิกา30านาที นี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วแล้วก็ลองนึกนึกทบทวนือว่าเวลาปฏิบัติของท่านนะ่ะท่านปฏิบัติเวลาไหนกันบ้างก้าวนกาสามสิบนาทีนี่ความจริงก็หลังเวลาอาหารเข้าใจว่หลังเวลาอาหารเล็กน้อยคงจะมีแขก จุดนี้แข่คุณจะว่างไปนิดหนึง่งไม่อย่งงานงนั้นคนจะไม่ปล่อยเวลาถึงเก้านาฬกาสามสิบนาทีเพราะว่าตามปฏิปทาของท่านนี้ทราบอยู่ว่าตื่นขึ้นมาพับเวลาเท่าไหรก็ตามปฏิบัติทนันทีถ้าเวลาจะฉันพระตาหายก็ใช้าอาหารปีปฏิโกและสัญญาเป็นปกตินเวลาท่านบันทึกบอกว่าเก้านาฬกาสามสิบนาทีเข้าใจว่าเวลาที่กำลังฉันอาหารอยู่ คนยังมีใครสักคนหนึ่งแล้วพวกหนึ่งมันนั่งคอยขัดคอมาหาไม่ว่าขัดคอก็ไม่ได้เขามาหาก็ต้องถือว่าขัดคอก็ได้แต่ว่าท่านก็ไม่โกรธทําตามหน้าที่ท่านกล่าวต่อไปว่าพระมหากษคตละสั่งว่าให้กําหนดใจลงในความไม่มีของปัญจาขัน ปัญญาแข็งก็ได้แก่ขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขานมิญญาเวลสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีมันมีก็เหมือนว่าไม่มีคือมันไม่มีการทรงตัวห้าอะไรทรงตัวมีได้มีแล้วเดี๋ยวก็พังมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทามกลางมีการสลายไปในที่สุดรูป มันก็ปลายกดึ้นเดียวเดียวท่านบอกว่าชีวิตเหมือนความฝันรูปโฉมนมพันเหมือนดอกไม้ให้ชีวิตของเราที่ทรงตัวอยู่นี่มันเหมือนกับความฝันมันมีอยู่แล้วไม่ช้ามันก็พังสลายไปรูปโฉมนมพันเหมือนดอกไม้ดอกไม้มันในที่แรกยังไม่ยังตูมต่อมาก็แย้มทีละน้อยละน้อยบานเต็มที่มันก็สวย ให้ก็ร่วงกระรอยไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็พังไปนี่สภาวะของรูปมันก็เป็นชิ้นเดียวกันให้เสียงกลิ่นรสสัมผัสมันก็เหมือนกันท่านบอกว่าทุกสิ่งทั้งหมดนี้จงรักษาอารมณ์ให้เป็นเอกอกากรมณ์ว่ามันไม่มีคําว่าไม่มีในะความจริงมันมีมีแล้วต่อไปมันจะไม่มีเพราะมันจะพังรูป มันทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็พังเสียงที่เรามีความพอใจฟังแล้วกว็าหายไปจลกลิ่นที่สัมผัสจะูกหมกรกะทบแล้วกว็าหายไปการสัมผัสที่พึงพอใจสัมผัสแล้วเลิกสัมผัสก็าหายไปรถที่สร้างความทราบซ่านจากปลายลิ้นกลางลิ้นถึงโคนลิ้นรสก็าหายไป อย่าไปสนใจมันว่ามีเพราะมันผ่านไปแล้วมันก็หมดไปไม่ช้ร่างกายมันก็สลายตัวท่านบอกว่าจงรักษาอารมณ์นี้ให้เป็นเอกขตารมมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีมาอันนี้เห็นยันได้แก่อากาสารนญรจายจะจะนานะมังไปเทียบกันแต่อารมณ์ผ่านนี่เป็นอารมณ์ันตัตกิเลส อากาสานัญใจาจตนะที่ท่านเจริญกันให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสลายไปว่างไปเหมือนกับอากาศหรือว่ากินจันญญาจนตนะไอ้กินจัญญายจตนะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในมันไม่มีอะไรเหลือหมดไม่มีไปลงกันตรงนั้นได้ข้าวปในเยปสัญนาญาณนาสัญญายจตนะอารมณ์นี้ไม่ใช่ มันมีก็ทําความรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีตอนนี้แต่ว่าท่านสนใจในอรูปฌานจะรู้สึกว่าง่ายจิตมันส่งตัวเห็นชัดๆเป็นนั้นว่าท่านแนะนาว่าองค์สมเด็จพระสุนทรวัรให้ทําความรู้สึกว่าปัญจขันทั้งหมดและทุกเสียงทุกอย่างทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ เม่ถ้าหวนเข้าไปดูถึงมาหาสิปฐานนาูตสก็จะรู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกหลังจากนั้นท่านให้เพ่งอารมณ์อาเพื่อนเพื่มันเกิดขึ้นจากรูปอารมณ์ที่เห็นรูปไปไงรักในรูปรูปสวยทรงดีผิวสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสดีไอ้คำว่าดีๆอย่างนี้ให้พิจารณาดู ว่าทั้งหมดนี้ที่มีสภาวะมีรูปเป็นต้นมันเป็นของที่ไม่มีทำไมาจงว่าไม่มีมันมีนี่มันมีแล้วมันเดี๋ยวก็ไม่มีย้อนไปถึงปูย่ย่าตายายทวดพวดเง่าเหล่ากอเราตั้งแต่ตอนตอน้ตนต เราอาจจะรู้ว่าพ่อเราเป็นลูกของใครลูกของปู่ปู่เราเป็นลูกของใครลูกของทวโทษเราเป็นลูกของใครลูกของพอ่อโวษแม่โวษแล้วท่านนั้นหลายเรานั้นมีไหมละเวลานี้ได้สรรพสิ่งของท่านหลายที่ท่านหลายมีทรัพย์สินอยู่มีบ้านช่องเรือนโรงเพิ่มทองท่านหลายแล้วนั้นมันมีเหลือไหมมันไม่มีทําไมว่าไม่มีมันหมดไปแล้ว ร่างกายทั้งหมดแล้วก็เราล่ะยังจะมีอะไรต่อไปไม่มีอาการหมดหรือยังไงนี่ผมขยายนะครับท่านบอกว่าไม่ให้ยึดถือคือให้ปล่อยไปเสียไม่เกาะอ,อยู่ไม่ยินดีคือชอบใจด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายคือไม่ชอบใจด้วยในเมื่อมันทรงตัวอยู่เราก็ไม่ยินดี ถ้ามันย่อยยับลงไปเราก็ไม่ยินได้ยล่อยมันตามสภาพจิตยอมรับนบถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาถ้าเรายังไปติดมันอยู่ก็ชื่อว่าเราเป็นท่าตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เราจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตแม้ตอนนี้ก็ควรจะคิดนะคครับควรจะคิดตาม ผมได้ชอบจริงๆผมอยากจะภาวนาแม้บนเจ้าพ่อเจ้าปู่ที่ไหนเนาะถ้าตามใจของผมให้ได้อย่างท่านพูดเท่านี่จะเอาผมเท่าไหร่ผมก็ให้ถ้าผมมีนะใจแก่เสือ้อแก่ผ้านี่ผมก็แก้ให้ถ้าใจผมได้อย่างนี้ผมพร้อมพร้อมที่จะยอมเป็นทานรับใช้ด้วยการทั้งพวงเพราะใจมันสบาย เอ้กล่าวไป่ว่าให้ทําใจใเป็นเอกัตตารม์ให้อารมณ์มันทรงอยู่อย่างนี้เอกบแล้วก็เป็นหนึ่งมีอารมณ์อย่างนี้อารมณ์เดียวที่เราจะทรงอยู่ไม่มีอารมณ์เสียอื่นเข้ามามาสอดแทรกเข้ามาเจียปนนี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดกิดกับพวกท่านท่านทําความดีกันอยู่มากแล้วเวลานี้มีมากท่าน ก็ผมถือว่ามากท่านนะอาจจะเหลืออยู่บ้างจะบอกว่าหมดทุกท่านจะหาผมเดาเกินไปแในบางท่านจะบอกว่าอไอเจ้าเท่านี่งโงน่นี่ฉันไม่ได้มีความคิดอย่างเธอสักนิดหนึ่งเธอมาบอกว่าทุกท่านนี่ฉันไม่ได้ทำตามนะที่เธอพูดมาทุกวันทุกคืนนะวันนักต่กี่หนอะฉันไม่เคยเห็นด้วย นี่ฉันมาบำบ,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 บัดไ้ฉันมันหลอกชาวบ้านเขาเล่นกับโกว่าฉันเป็นนักบวชเท่านั้นฉันมานั่งเอาเปรียบชาวบ้านไอ้เจ้าเท่าบอกว่าทุกคนมันไม่ใช่ไม่ได้เจ้าเท่าไม่ง่แต่ความจริงผมไม่ว่าถ้าจะโง่ก็ยอมโง่แต่ถ้งบอกว่าหลายมากสนมากที่ไม่ลงมาทุกท่นานก็ไม่รู้ใจท่านผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ทุกท่านตั้งใจดีและมากท่านตั้งใจดีอยู่แล้วทุกเสียงทุกอย่างที่วิจออิตเขาแตศาสนาถ้าไม่เพิกเฉยจิตส่วนตัวถ้าไม่เพิกเฉยงานหลัวไม่ขาดงานลาดไม่เสียคนอย่างนี้ดีทุกคนอย่างนี้ปรารถนาอะไรก็ได้แต่ว่าอย่านึกว่าผมเป็นพาลหันไปแล้วนะ เวลานี้ผมกำลังจะพยายามคุงคลำปฏิบปทาของท่านบุธาพบนี่ผมดีใจเกือบตายคิดว่าชีวิตนี้ของผมไม่เป็นหมันแน่ผมไม่ได้มากผมเอาเอาน้อยเพราะผมเป็นคนอยากความรู้สึกของผมเป็นคนโลภมากอยู่เสมอ,อเห็นว่าผมไม่รู้จักพอสักที สร้างสมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามมีหรือไม่มีก็ทำดัทุกสิ่งทุกอย่างท่านหนึ่งเป็นความสุขส่วนตัวได้ใจสบายสองมีความสุขเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ได้ทำอะไรทุกอย่างปรรลบตนเองเป็นสำคัญ แล้วตัวเองเป็นสำคัญยังไงคือว่าถ้าตัวเราชอบแบบไหนคิดว่าคนอื่นก็ชอบแบบนั้นทําให้มันเกิดความสุขไม่ได้นี่ผมเป็นคนตะกาตะครามยาาอย่างผมน่าจะลําบากเอาละเป็นอวเรื่องผมผ่อนไปด่ผมไม่เห็นท่านบูเท่าเข้าผมก็ตะกระมั่งสิชอบใจนี่ท่านก็เป็นคนห่างผมไม่เท่าไรนี่นาะ ทำไมท่านทำได้เราก็ทำได้แต่ทำได้เท่าท่านหรือไม่เท่าท่านก็ช่างไม่ได้มากก็เอาน้อยเอาให้มันได้เพราะมีวิสัยขโมยขึ้นชื่อว่าขโมยแล้วเข้าบ้านใครต้องหยิบของให้ได้ไม่มากก็น้อยไม่งั้นมันเสียจริยาของขโมย <c oughs> ภาพพจน์ของขโมยมันจะเสียไปหมดเราต้องเอาให้ได้ไม่ได้ทั้งห้าปัญญากันห้าเอาหนึ่งก็เอาเดียว ตัดรูปไม่ได้ก็ตัดเสียงตัดเสียงไม่ได้ก็ตัดกลิ่นตัดกิ่นไม่ได้ก็ตัดรสตัดรสไม่ได้ก็ตัดสัมผัสเวลานี้สบายตัดสัมผัสได้แล้วก็ไม่มีเมียกับเขาอ่ะมีก็มีไม่ได้ในเป็นพระมันก็ต้องตัดไปได้หนึ่งละโกโก้ไปได้หน่อยว่าต่อไปท่านบอกให้ทําเป็นเอกกัตารมให้โรงสมอยู่อย่างนั้น อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ปนไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงรักษาไว้อย่างนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีมันสลายหมดไม่ยึดไม่ถือมันแล้วสอนต่อไปว่าให้ตั้งอยู่ในเมฆขายยาณไม่ว่าเราจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายเหล่านี้เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ในใจของเรา พราะอารมณ์ที่ว่ารูปมันดีเสียงมันดีเนะี่ยเป็นต้นไม่มีในใจของเราเราทรงให้ทำใจนี่เป็นคำพูดของพระมาหามคคลานะที่ท่านบุเฒ่าทรงไว้ว่าทรงสั่งมาให้ทำใจให้ผ่องใสในพรมิหารสี่พระมิหารสี่ก็รู้จักกันแล้วนี่โดยถือว่าสัตว์ และบุคคลทั้งหมดควรได้รับความ,มเมตตาคือความรักควรได้รับความกรุณาคือความสงสารให้ตั้งใจทำให้ดีโดยไม่เกียจคร้านนี่พระพุทธเจ้าสั่งมาสั่งพระมหาหมุคลานะมาบอกว่าหากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะคือพ้นจากกิเลสทั้งหมดเป็นพระหลาน นับตั้งแต่วันนี้ไปจงครบหกสิบวันฟังแล้วท่านบอกว่าแหมพอฟังคำว่าหกสิบวันเท่านั้นคิดว่าวันที้หกสิบมันเป็นวันพรุงนี้ดีใจซึกกับตายว่าเวลาหกสิบวันไม่ไกลสำหรับเราดูบันทึกของท่านต่อไป ท่าไบัทึกไว้ว่า28รกรกฎาคม2506ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าเป็นวันอาทิตย์ครบกำหนดก่อนสิ้นเดือนประมาณรุ่งอรุณคืนได้รุ่นใหม่ของวันที่หนึ่งสิงหาคม2506ั้าท่านเขียนไว้ท่งท่านอย่างนี้ก็ว่าไปว่าไปก็หมายความว่า วังว่าตั้งก่อนไั้เขียนยีป่ปดกรกฎาคมตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าตรงกับวอาทิตย์เอา,าหมายความท่านอาจจะบอกว่าท่านปฏิบัติครบกําหนดก่อนสิ้นเดือนประมาณรุ่งอรุณของวันใหม่ของที่หนึ่งสิงหาคมท่านบันทึกไปแค่นี้ผมก็ไม่รู้จะว่ายัางไงก็ฟังของท่านต่อไป ท่านบันทึกไว้ว่าพระขีนาศพระขีนาศนี่หมายถึงพระอรหันต์คือเป็นผู้มีกิเลสสิ้นแล้วนะขี่นาศแปลว่าเป็นผู้มีกิเลสหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วได้มาบอกระถาว่าได้มาบอกคถาเรียกจิตตนสําหรับเทศสําหรับอบรมสําหรับสนทนาทําให้ใจคนน้อมมาหา คาถาว่าอย่างนี้นะจิตตะมาหาจิตตังปิยังมะมะจะไม่ดีนะครับว่าจิตตะมาหาจิตตังปิยังมะมะท่านว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตแล้วนี่ท่านอนุญาตแล้วก็ใช้ได้ของพระพุทธเจ้านี่ถ้าไม่ทรงอนุญาตใช้ไม่ได้ แต่ผู้เรามาขโมยของท่านนี่เราก็คงใช้ได้อ๋อพลิกมาหน้านี้เป็นนมาเข้าใจว่าท่านบอกวันที่หนึ่งนั่นหมายถึงว่าวันที่หนึ่งเป็นวันที่พระขีนาศพมาบอกคาถาพอกมาถึงหน้านี้ก็พบบอกว่าสองสิงหาคมสองพันห้ารอยหกตรงกับขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า ท่านบอกว่าเวลานี้วันนี้เวลาเช้าตื่นขึ้นมาลืมตาปุ๊บตามปกติกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับองนี้ดูปฏิบัติทราพอฟัดแหลกเครืองฟัดให้กิเลสแหลกก็ดีกว่าฟัดให้ร่างกายและจิตใจมันแหลกเพราะหน้ากิเลสฟัดท่านฟัดแหลกท่านบอกว่าเจริญสมถธรรม ได้ผลด้านสมาธิสูงมากจะไม่ดีนะคคาว่าสมาธินี่เราได้ถึงไหนรักษา,ารมณ์ให้มันมากที่สุดดีที่สุดเท่าที่จะพึงรักษาได้ทนระงไว้ได้ท่านบอกว่าความจริงวันนี้ฟุ้งซ่านมากทั้งกลางวันและกลางคืนท่านกล่าวต่อไปว่า ในระหว่างที่อยู่ระหว่างว่าโสนารายละเอียดคำว่าโสนารายละเอียดนี้หมายถึงพระสกิทาคามีจะไม่ดีไว้การที่จะทรงจิตของเรานะ่ะดูปฏิเวทาของท่านบุษเาท่านจะไม่ยอมเชื่อลงของท่านเดชขาดถ้ามีอะไรสงสัยว่าจะดีใครว่าดีว่าเด่นไม่จะเป็นเสียงทิพเสียงสวรรค์ ท่านก็ไม่ยอมรับฟังไม่ยอมรับเชื่อถอยหน้าถอยหลังก็อยับขยายให้มันแน่ใจยอยู่เสมอนีการปฏิบัติพระกรรมาฐานเพื่อผลดีเนี่ยก็ทำกันอย่างนี้จงอย่าลืมพัมบาลีว่าตนาโจทยาตาหนังกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนไว้เป็นปกติจะมีผลใหญ่อย่าไปมองในด้านดีคือมองในด้านชั่วให้มาก คิดว่าเรายังเลวอยู่เรายังชั่วอยู่มองโน่นนิดมองนี่หน่อยแม้แต่ชั่วนิดเดียวก็จับจิตว่ามันชั่วมากจะได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทำลายให้มันพินาศไปอย่าใช้คำว่าไม่เป็นไรถ้าไม่เป็นไรแล้วก็เสร็จลมนรกทุกอย่างท่ากล่าวต่อไปบอกว่าแม้แต่อยู่ในระหว่างโสโสโนาราละเอียดคือพระสกิทาคามี ก็จะมียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากไปนี้อีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีเห็นไหมโสดาละเอียดก็คือสกิทาคามีถ้าจะเป็นหลงว่าโสดาละเอียดคือพระโสดาบันถ้ามาอะไรจะถึงสกิทาคามีถ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้นท่านบอกว่าอยู่ระหวานน่างนี้อยู่ระหว,าว่างพระโสดาละเอียด และจากนี้ไปอีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีคำจำให้ดีนะว่าไม่เกินนะไม่ใช่ครบสิบวันและก็ไม่เกินครบกำหนดจากวันนี้ไปหกสิบวันก็จะจบกิจในพระพุทธศาสนาเป็นพระอรหันต์ท่านบอกก็ฟังเพียงเท่านี้ใจก็โฟดีใจเกือบตาย แต่ก็ง,งับความดีใจไว้เส้นได้ว่าเรามันเลวตรงไหนบ้างถ้าเรายังหาเลวจบพบไม่หมดความจบกิจพระพุทธศาสนาจะไม่มีสำหรับเราท่านก็มองหาความเลวทุกจุดในด้านสังโยชน์สิประการท่านบันทึกต่อไปว่าสมเด็จโปรดให้พิจารณาความตายให้มาก นี่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระเดชเองมาสมงัตทัพเจดในเห็นมีฉัพพรรณรังสีรัศมีของประการผ่องใสแล้วสมเด็จพระจอมไตรกต้องตัดว่าสามเกศสีเอ๋ยเจ้าจนยะเศรษกิจในพุทธศาสนาอยู่แล้วกิจเองของท่านของเธอจะไม่มีอยู่แล้วมันยังเหลืออยู่นิดหน่อย ในระหว่างนี้จงพิจรารณาความตายให้มากอย่าสนใจกับกายอย่าสนใจกับกายของเราอย่าสนใจกับกายของคนอื่นอย่าสนใจกับวัตถุธาตุใดๆเราตายแล้วเรานำไปไม่ได้เธอจงพิจรารณาขันห้าให้ละเอียดอย่าข้ามแม้แต่จุดเล็ก ว่รารูปก็ดีเวทนาส,าสนัญญาแสงขันยิ่งยณก็ดีมีอะไรบ้างที่เป็นเราเป็นของเราวางภาระมันเสียหมดอย่ากำหนดว่ามันเป็นเราเป็นของเราตามันทึกแต่งกล่าวต่อต่อไปว่าท่านมหาการเจะท่านบอกว่าการทำจิตพิจารณาขันห้าละเอียดนั้น ไม่แก่การเข้าสมาธิให้ถึงที่สุดแล้วก็พิจารณาขันห้าถ้าจิตมันเกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านในระหว่างที่พิจารณาให้วางภาระในการพิจารณาเสียจิตจับสมาธิตามเดิมให้จิตอารมณ์ทรงตัว ให้มันทรงให้มากที่สุดสุดที่จะทรงได้จิตใจผ่องใสมีจิตเป็นเอก,กตาคือมีอารมณ์เฉยเป็นหนึ่งแล้วก็จับจิตถอยลงมานิดหนึ่งใช้อารมณ์คิดพิจารณาขันห้าให้ทำถอยหน้าถอยหลังไปอย่างนี้ไม่ช้าจะจบกิตพระพุทธศาสนาเวลานี้กำลังใจของเธอรอ้กนี้เดียว คือเยื่อใหญ่ที่มีความสำคัญมากไม่ก็ได้แก่วิชาอาวิชาก็คือฉันทะกับราคะฉันทะจงอยาพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกราคะจงใช้ปัญญาพิจารณาว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรดีมันเป็นที่ขังของความทุกข แลวท่านก็บันทึกไว้บอกว่าเย็นใกล้ค่ำ2สิงหาคม2506เป็นอนันว่าการพิจารณาหรือก็ท่านพบกิจจุดนี้ของท่านันตอนเย็นวันที่2สิงหาคม2506อัลบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการพูดไปมันก็ไม่มีแล้วนี่หมดเวลาพอดีจำาฏิปบัาของท่านไว้ผมถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายมีกำไรเป็นกรณีพิเศษ ขอสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษทุกท่านจงพากันปฏิบัติตามปฏิบัติทาของท่านบุตรเฒ่าความดีจะถึงท่านเอาละต่อที่นี้ไปขอทุกท่านทรงดียาบททั้งสี่บริการให้ครบกำหนดจิตตามอัตยาสายจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรสวัสดี